ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วเนาะ
เมื่อกี้บอกใกล้ถึงแล้วตั้งแต่ประมาณสิบห้านาทีที่แล้วแต่เพิ่งถึง ก็มาเร่งเครื่องใส่เลย ไม่มีที่จอดอีก
ยังไงสิ นั่นไง
การที่มาที่สยามพารากอนนี่ไม่ใช่ว่าจะได้จอด มีที่จอดตลอดนะ
อืม
นี่ไม่มีที่จอดเลย
ไม่ก็ไม่ได้อีก
อันนี้ถืออยู่เหรอเนี่ย
ใช่
นี่ไง
สวัสดีครับทุกคน
เอ่อ
วันนี้เรามาดูหนังนะ
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วสิบห้านาทีนะเพิ่งถึง
ไอ้พักสวย เฮ้ย
มาเปิดอ่ะ
เขิน มันเยอะไปไหมผัก
ค่ะไม่ไม่
สวยนะ
ไม่คุย ไม่อยากจะคุย
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ อ่าใหม่ครับใหม่ใหม่ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการของเรานะครับวันนี้เรามีภารกิจพิเศษนะฮะนั่นก็คือการปิดโรงหนังสองโรงใหญ่แล้วมาดูหนังกับเพื่อนเพื่อนของเราก็คือเป็นตัวแทนของแบรนด์ของเรานั่นเองนะครับผมก็คือเหมือนอารมณ์แบบว่าชวนเพื่อนชวนครอบครัวมาดูหนังดังพร้อมกันก็คือบุพเพสันนิวาสสองนะครับเหตุผลที่เรามาอยากให้ลูกค้าทุกคนได้รู้จักสินค้าที่เราตั้งใจไปทำถึงประเทศญี่ปุ่นมาให้กับลูกค้านะครับก็เลยตั้งใจในการที่จะเป็นสปอนเซอร์ตรงนี้เลยแล้วเราวันนี้พอในวันแรกที่ทางบุพเพ on ทางเมเจอร์เขาก็เลยในฐานะที่เราเป็นสปอนเซอร์เลยชวนเรามาดูหนังแล้วเราก็เลยชวนครอบครัวเรามาดูด้วยกันนะครับวันนี้ก็ไปดูกันว่าสิ่งที่พีคที่สุดก็คืออะไรรู้ไหม สิ่งที่พีคที่สุดคือเราบอกตัวแทนว่ามาดูหนังสบายสบาย ชิลๆที่มาดูหนังวันดูดูผมดิตอนแรกผมน่าจะแบบ เสื้อตัวหนึ่งเสื้อกางเกงยีนตัวหนึ่งรองเท้าผ้าใบสบายสบายแล้วเดินไปแต่หลังจากที่ผมเห็น story ตัวแทนแล้วก็ partner ของแบรนด์โรสโกเนี่ย เรียกได้ว่าผมต้องหยิบสุ่มมาใส่เลยคืออันนี้คือแรงที่สุดของผมแล้ว ส่วนตัวแทนนั้นจะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าเรียกได้ว่าชฎาก็มาบอกเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างบนเป็นยังไงไปมาแล้ว
จ๊ะเอ๋
ไปเร็วไปเร็ว
อุ้ยอันนี้เหมือนย้อนนี่เลยปะ ขอแต่งงานก็ขอในโรงอ่ะ เออขอแต่งงานก็ขอในโรงหนังอันนี้เหมือนย้อนแบบงานแต่งงานเลยปะ
คือตัวแทนเวอร์มาก
จัดเต็ม
คือ จัดเต็มมากนี่คือเราชวนมาดูหนังแบบสบายๆโอ้
แล้วเขาจะนั่งกันยังไงอ่ะเขาก็นั่งแบบ
เขาสุดกันมากแล้วเราก็คือแบบชวนเขามาดูหนังกันแบบสบายๆ
ใช่ ขอถ่ายรูปคู่ด้วยได้ไหมครับ
โอ้มาจากยุคไหนคะเนี่ย
มาจากยุคกรุงศรีอยุธยา รัตนโกสินทร์ครับ
ทำไมทำไมเรื่องเรื่องงานเราไม่จริงจังอ่ะ ก็เขาตีสีทองเลยไม่รู้จะใส่อะไรครับ โอเค โอ้โห
backdrop ไหม
ยิ่งใหญ่อลังการจังเลย
เบาๆไงเบา
นักแสดงนักแสดงนักแสดงนำ
นักแสดง
คนนู้นพี่โป๊ปคนนี้อะไร
เป็นพี่โป๊ปชัยโป๊ พี่ชัยโป๊
พี่ชัยโป๊ป
แค่สองคุณหนึ่งไปเลยครับเฮ้ยไม่ต้องเลือกที่นั่งเหรอ
ไม่ต้อง production ทั้งหมดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวต้องเข้าไปถ่ายพี่เหลือยัง
ไปแล้ว
ไปแล้ว ครับผมกับเสื้อเขียว
ไม่ไปลูกค้า
เอาเสียเลย ไฟแรง
มาแล้ว
จะดูหนังกันแล้วนะตื่นเต้นไหมวันนี้
ตื่นเต้นมาก
กำลังกำลังงงอยู่กำลังถ่ายรูปแล้วไม่ยอมเข้าลง แล้วหนังจะเริ่ม
แล้วก็คืออดเห็นโฆษณาไปแล้ว
ได้ ไปดูหนังกันค่ะทุกคน
เย้
ดูหนังกัน
ระวังตกบันได
ก็คือถังใหญ่มาก
สนุกไหม
สนุกไหมครับ
เลยสนุกมากเลย
สนุกเนาะ
สุดยอด
ป๊อปคอร์นใครอ่ะ
ป๊อปคอร์นพี่หนึ่ง
ว่าตอนไหนเนี่ย
ป๊อปคอร์นพี่หนึ่ง
เหนื่อยแล้วเหรอ
เพราะว่าใส่ส้นสูง มันก็เลยเก่ง
จริงๆช็อตนี้ต้องกินสักนาแล้วนะ tie-in ไปเลย
ท้องอยู่ เมื่อยท้อง กดต่อไป ได้เลยค่ะเรามานั่งถ่ายกันเลย
ถ่ายกับคุณแม่นะคะ
แม่ปวดท้อง อ่าเรามีสอง
ตอนนี้เราก็ดูหนังบุพเพเสร็จแล้วทุกคน
เราได้ของรางวัลจาก partner ด้วยเป็นลูกอ่
ใช
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
มหัวใจแทนความรักค่ะ
เรียกได้ว่าบุพเพสนุกมากอยากให้ทุกคนมาดูเนาะวาเนาะ
ใช่ แล้วก็ดูรอบที่สองแล้วก็ยังคงสนุกอยู่
ก็ยังฮาอยู่อืม
นะคะ แล้วก็ตอนนี้คุณแม่เมื่อยมากเลยหมายถึงเมื่อยท้องเพราะว่ายืนนานนะคะ
ใช่ไปนอนไปนอน
แล้วก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ จุ๊บๆค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับว่าเราจะพาทุกคนไปทำอะไรอยากให้ทุกคนได้มีประสบการณ์ดีๆด้วยกับเราด้วยเนาะ
อ่ะ
นะวันนี้ก็พาทุกคนมาดูเหตุการณ์ชุลมุนของพวกเรานะฮะหลังบ้านนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามเราด้วยกดกระดิ่งด้วยครับขอบคุณครับ เย้
เย้
ล้างมือไหม
ช่วงสื่อมวลชน ช่วงนักแสดง ในเรื่องเป็นพี่โป๊ปไม่ใช่พี่ชายโป๊ป
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazy Art ของเรานะครับ อย่าลืม
กดติดตาม
เอ้ยกระดิ่ง เอ้ย subscribe กดไลค์กดแชร์
กดไลค์
กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้ด้วยนะคะ
และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับ แล้วเราจะพาทุกคนไปบ้านไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับ
โอเค
บ๊ายบายครับ บายครับ